Operator ถัดมาครับ จะเรียกเป็น Assignment Operator เป็น Operator ที่กำหนดค่าให้ Assignment Operator ในที่นี้นะครับอาจารย์จะใช้เป็น void main นะครับ void main ไม่ได้ต้อง return อะไร อาจารย์กำหนดให้ตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 4 ตัวแปร y มีค่าเท่ากับ 5 นะครับ แล้วก็ตัวแปร n มีค่าเท่ากับ 6 นะครับ เป็น integer ทั้ง 3 ตัว อาจารย์เขียนว่า x เท่ากับ n บวกบวก ดูนะ x เท่ากับ n บวกบวกกำหนดให้ x เท่ากับ n บวกบวก เสร็จปุ๊บทำการปริ้นเลขขึ้นมานะครับ ในการ assign ค่าเนาะเท่ากับ %d นะครับ แล้วก็ให้ y นะครับ มี x แสดง x เนาะแสดง y เป็น %d เป็น integer เช่นเดียวกัน แล้วก็แสดง n เป็นตัว integer เช่นเดียวกันเนาะโอเคนะครับเสร็จปุ๊บก็คือให้ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ให้แสดงค่า x y แล้วก็ n เสร็จปุ๊บอาจารย์ลอง test ในการ run ผลก่อน กด run หนึ่งครั้ง ผลลัพธ์เราสังเกตเห็นข้อนี้นะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้อะเราเขียนว่าตัวแปร x เนาะเป็น 4 y เป็น 5 n เป็น 6 สิ่งที่ปรากฏในการ run ผลนะครับ เราสังเกตนะว่าโอเค default เราเนาะที่เรากำหนดน่ะ เรากำหนดปกติเรากำหนดค่า x เป็น 4 ถูกต้องไหมครับกำหนดค่า x เป็น 4 แต่เพราะว่าตัวเจอ operation ที่เป็น unary operator อะ x ตอนเนี้ยจากเดิมที่เป็น 4 อ่ะ เราเปลี่ยนบทบาทใหม่ไปแล้ว แปลว่า x กลายเป็นตัวแปรที่ n บวกบวก n บวกบวกหมายความว่า default n คือ 6 ถูกต้องปะซึ่งบวก n บวกบวกแปลว่าแสดงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน แสดงก่อนแล้วค่อยบวก1 x จากเดิมที่เป็น 4อ่ะไม่มีผลอะไรเลย มองภาพออกปะเพราะว่าเราสามารถเรียกนะครับ ตัวแปรเดิมอ่ะที่เรามีค่าในตัวเองอยู่แล้ว แต่เราถ้าเราเจอบรรทัดที่โดนอัปเกรดใหม่ เลข 4 มันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ มันจะกลายเป็น x ก็คือเก็บค่าเลข 6 เพราะว่าเรากำหนดให้ x เท่ากับ n บวกบวก ดังนั้นจากเดิมที่ x กับมีค่าในตัวเองอยู่แล้ว เป็น 4 ถูกต้องไหมครับ แต่พอเจอบรรทัดเนี้ย x กำหนดให้เท่ากับ n บวกบวก n มีค่าเป็น 6 ดังนั้น n บวกบวกแปลว่าแสดงก่อนแล้วค่อยทำดังนั้น n บวกบวกตอนเนี้ยซึ่งค่าที่แสดงอ่ะ n จะมีค่าเป็น 6 6 โดนยัดใส่ไปในตัวแปร x เลย แปลว่าไอ้4ตรงเนี้ยไม่มีผลกับระบบใดๆทั้งสิ้น มองภาพออกปะเพราะว่ามันโดนอัปเกรดค่าใหม่เข้าไป ก็เขียนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่โดยปกติเราอาจจะปกติก็เขียนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเขียนเป็นคนละตัวแปรแยกกันเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ร่วมกันได้หมดเนาะแต่นี้คือเป็นการทดสอบโค้ดเนาะในการใช้งานแล้วสังเกตเห็นว่า x ตอนเนี้ยมีค่าเป็น 6 ก็เลยปริ้นจากค่า x ตรงเนี้ยปริ้นออกมาเป็นค่า 6 เกิดขึ้นนะครับ พอเป็นค่า 6 เสร็จปุ๊บ y ไม่ได้โดนทำอะไรเลยนะครับ เพราะ y เป็นค่า default อยู่แล้ว เพราะว่าจากกรณีคำสั่งตรงเนี้ยไม่มี y ในระบบ ดังนั้น y default เป็น 5 y ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยครับ y ก็เลยปริ้น5ของตัวเองปกติใสๆออกมาภาพปะแต่ว่าตัวของที่เป็น n นะครับ จากเดิมที่ n มีค่าเป็น 6 ดังนั้น 6 เนี่ยโดนแสดงผ่านตัวแปร x ไปแล้ว เพราะว่า n ไปเก็บที่ตัวแปร x แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ n อัปเดตค่าจาก 6 กลายเป็นบวก 1 มองภาพออกปะดังนั้นสถานะปัจจุบันของ n ก็จะมีค่าเป็น 7 ดังนั้น n ก็เลยปริ้นค่า 7 เกิดขึ้น มองภาพออกไหมครับ ในการแสดงผลนะครับ อันนี้เป็นการ test ยังไม่ได้ใช้ได้เป็น assignment operator แต่ใช้ unary operator คือ assignment operator คือการกำหนดค่าตัวเท่ากับตัวเหล่านี้เท่ากับ 1 อันก็เรียกเป็น assignment operator แล้วมองภาพออกปะก็คือการแสดงค่าเพื่อจะมาใส่แทนตัวแปรต่างๆเกิดขึ้นนะครับ โอเค ดังนั้นอาจารย์เขียนตัวถัดมาเลย อาจารย์ใส่เงื่อนถัดมาเนาะก็คือเป็นกำหนดให้ x บวกเท่ากับ y ตัวนี้นะ และอาจารย์ก็ลองทำการปริ้นเหมือนเดิมนะครับ print x %d นะครับ y เป็น %d นะครับ n เป็น %d นะครับ backslash n ใส่ค่าเหมือนเดิมก็คือ x y แล้วก็ n นะครับ x y n เข้ามาต่อในกรณีตรงนี้นะครับ x y n เข้ามาต่อในกรณีตรงนี้นะครับ โอเค พออาจารย์ใส่ของตรงนี้เสร็จนะครับ อาจารย์ลองกด test ในการ run อีกรอบปั๊บผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น 11 5 7 นะครับ 11 5 7 ดังนั้นเราสังเกตว่าค่ามันจะใช้ต่อกันไปเรื่อยเนาะ input คือเรากำหนด x เป็น 4 y เป็น 5 n เป็น 6 ถูกต้องไหมครับ พอมาเจอของข้อเนี้ยในการแสดงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ x บวกเท่ากับ y นะ x บวกเท่ากับ y แสดงเป็น 11 นะครับ แสดงเป็น 11 คำถามทำไมถึงเป็น 11 ถ้าอาจารย์ไล่ดูจากโค้ดเวลาเขียนเนาะในเชิงคณิตศาสตร์เนาะ เวลาเราเขียนโค้ดนะครับ ในการรันผลของการใช้งาน ก็ ลักษณะของอันนี้ที่อาจารย์บอกโอเค x บวก เท่ากับ y ผลลัพธ์เวลาเขียนมันคือ x เท่ากับ x บวก y มองภาพออกปะ x เท่ากับ x บวก y ดังนั้นเราจะสังเกตว่าพอเจอบรรทัดของข้อนี้ครับ x แสดงเป็น 11 เพราะว่าค่า x เริ่มต้นน่ะมีค่า 4 มองภาพออกปะ x เริ่มต้นน่ะมีค่า 4 อยู่แล้ว ดังนั้น x เป็น 4 มาบวกกับ y ซึ่ง y อัปเดตค่าปัจจุบันตอนนี้ ซึ่ง y ครั้งแรกยังไม่ทำอะไรใช่ปะ y ก็คือมีค่า 5 ดังนั้นก็เลย เอ้ยอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ตอนเนี้ย x เอาใหม่นะ x ปัจจุบันต้องเป็นเลขอะไรแล้ว เออผิดนะ สังเกตเห็นว่าตอนเนี้ยครับ อาจารย์เอามาใช้ต่อ เออเอาใหม่ สังเกตข้อนี้เนาะในการใช้เนื่องจากว่าเราจะต้องคิดข้อนี้ด้วย เห็นปะ บรรทัดนี้พอบรรทัดเนี้ยอัปเดตค่า x ใหม่ไปแล้ว ค่า x จากเดิมที่เป็น 4 ใช่ไหมครับ โดนอัปเดตสถานะใหม่คือ x ปัจจุบันมีค่าเป็น x เท่ากับ 6 มองภาพปะ x เท่ากับ 6 ข้อเนี้ย x บวกเท่ากับ y ความหมายคือ x เท่ากับ x บวก y ดังนั้น x มีค่าเป็น 6เพราะว่าทำจากบรรทัดก้อนนี้มาแล้วใช่ป่ะ x มีค่าเป็น 6 นะครับ ดังนั้น 6 มาบวกกับค่า y ซึ่งแสดงออกมาคือค่า 5 ถูกต้องไหมครับ ก็คือค่า default เดิมเพราะ y ยังไม่ได้ทำอะไร ก็เลยเป็น 6 มาบวกกับ 5 ดังนั้นบวก 5 ครับ มีค่าเท่ากับ 11 ค่าตัว 11 ข้อนี้ครับ ก็จะมาใส่ใน ตัวแปรของ x ของภาพว่าใส่ในตัวแปร x ต้องตรงนี้ใส่ในตัวแปร x นะครับ ดังนั้นผลลัพธ์เลย print x ข้อนี้ครับ ปริ้นออกมา x ก็คือมีค่าเท่ากับ 11 มองภาพออกปะ x มีค่าเท่ากับ 11 ก็เลยปริ้นออกมาได้ 11 นะครับ เช่นเดียวกัน y จะมีค่าเท่าไหร่ y ก็จะมีค่าเป็นเลข 5 ตรงนี้เนาะ y คือเลข 5 ดังนั้น y ก็จะได้ 5 ออกมานะครับ ส่วนค่า n เนื่องจากว่าตรงนี้ไม่มี n ปรากฏเลย นะครับ ไม่มี n ปรากฏ ดังนั้น n น่ะก็คือ default อยู่แล้วนะครับ ก็คือ default จากข้อที่แล้วคือ n มีค่าเป็น 7 มองภาพออกปะดังนั้นถ้าอาจารย์ใส่ ตรงนี้ <coughs> นะครับ ก็คือใส่โอเค y ที่อาจารย์บอกคือมีค่าเป็น 5 อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว n ไม่ได้ใช้อะไรเลย คือ default เดิม n ก็คือมีค่าต่อจากครั้งที่แล้วคือมีค่าเป็น 7 มองภาพออกปะอันนี้คือการแสดงผลออกมา อันนี้เป็นลักษณะของการใช้บวกเท่ากับ ก็คือตัวมันเองเท่ากับตัวมันเองบวกกับตัวแปรหรือว่าตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ในการทำโอเค เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์ก็ลอง test ตัว operator ตัวถัดมา ในนี้อาจารย์เขียนเป็น n หารเท่ากับ y บวก 2 ในการคิดนะ n หารเท่ากับ y บวก 2 นะครับ ก็ copy ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะในการใช้งานนะครับ เช่นเดียวกันครับในการใช้ของตัวคำสั่งถัดมาครับ ของตัวนี้ n นะครับ หารเท่ากับ y บวก 2 เวลาเขียนก็คือ n หารเท่ากับ y บวก 2 ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร n เท่ากับ n นะครับ หารด้วย ตัวมันเองเนาะ n หารด้วย n n เท่ากับ n หาร y บวก 2 นี่ n เท่ากับ n หาร y บวก 2 แปลว่า n ส่วนด้วย y บวก 2 โอเคปะลองคิดดูว่าผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นเลขอะไรอาจารย์ลอง test กด run สังเกตว่าค่านี้เป็น 11 5 และ 1 สังเกตเลยว่าในระบบข้อนี้ x มีค่าเท่าเดิมเพราะ x ไม่ได้อยู่ในระบบแนวนี้ถูกต้องปะเพราะมีแค่ตัวแปร n กับ y x เป็นค่าเดิมเลยรอดแล้วเป็น 11 นะครับ ส่วน y ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับระบบ เพราะ y เป็นแค่ตัวแปรที่อยู่ใน n ถูกต้องปะดังนั้น y ในการปริ้นก็ปริ้นค่าตัวมันเองปกติ ซึ่ง default เดิมเป็น 5 ก็เลยปริ้น5ปกติ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือ 1 มาจากไหนนะครับ ดังนั้นถ้าอาจารย์ลอง test ให้เราเข้าใจมากขึ้น n ณ ปัจจุบันตอนนี้มีค่าเป็น 7 มองภาพออกปะ n มีค่าเป็น 7 ส่วน y นะครับณ ปัจจุบันของ y ก็คือมีค่าเป็น 5 มองภาพออกปะก็คือ n ส่วนด้วย y บวก 2 ดังนั้น y ก็คือมีค่าเป็น 5 อยู่แล้ว 5 ไปบวก 2 ก็เป็น 7 ต้องปะดังนั้น n ก็มีค่าเท่ากับ 7 ส่วน 7 ตัดกันก็คือเศษเหลือ 1 ตัดกันก็เป็น 1 ถูกต้องปะดังนั้น n มีค่าเป็น 1 นะครับ 1 ก็เก็บเข้าที่ตัวแปร n ดังนั้นผลลัพธ์ที่แสดงของค่า n ตรงนี้ครับ ก็เลยแสดงออกมาเป็นค่า 1 มองภาพเนาะเป็นค่า 1 ส่วนค่า x กับ y ก็คือค่า default เดิมที่ได้จากครั้งที่แล้ว มองภาพปะดังนั้นตอนนี้เราก็ได้ออกมาเป็นโอเค n เท่ากับ1นะครับในการแสดงผล ดังนั้นสังเกตเนี่ยเวลาเขียนเนี่ยคือโอเคถูกต้องนะครับ ในการทำอีกอันหนึ่ง นะครับ อีกอันหนึ่ง นะครับ ก็คือ ถัดมานะครับ อีกสักอันหนึ่งก็คืออาจารย์เขียนเป็น y เท่ากับ x mod n นะครับ x mod กับ n นะ mod ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์นั่นเอง mod ก็คือเอาเศษเนาะ mod เอาแต่เศษปริ้นเหมือนเดิมนะครับ copy แปะเลยแล้วกัน นะครับ ในข้อนี้ นะครับ โอเค สิ่งที่เรา ทำนะครับ ในของข้อนี้ก็คือ y เท่ากับ x mod กับ n พอเจอ y เท่ากับ x mod กับ n น่ะ เวลาเราเขียนก็คือ y เท่ากับ x mod n กรณีคือตัวธรรมดาเลยเนาะก็คือ x mod กับ n เลยอะ โอเคป่ะ x mod n ก็เป็นเครื่องหมายเท่ากับปกติ ดังนั้น ตัวแปร x ณตอนนี้ครับ มีค่าเป็น 11ถูกต้องปะ x มีค่าเป็น 11 นี่เนาะ11เนาะ11 mod กับ n mod กับ n n มีค่าเป็น 1 11 mod 1 ได้เลขอะไรจะลอง test กด run ก่อน ปึ๊บ ได้เป็น y มีค่าเท่ากับ0 11 mod 1ทำไมถึงได้มีค่าเท่ากับ0วิธีการเขียนก็ใช้เครื่องเลขในนี้เลยเนาะ11 mod 1นะครับ ผลลัพธ์ก็คือมีค่าเท่ากับ0ก็คือเอา 11 ไปหาร 1 หารเสร็จมันลงตัวอยู่แล้วเนาะเพราะ 1 หารอะไรก็ลงตัวถูกต้องปะ มันก็เลยคือมันเป็นเหลือเศษของศูนย์อยู่แล้วมันเป็น fix กันเนาะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ mod กับค่า1อ่ะ จะได้ศูนย์เสมอ มองภาพออกปะก็คือหารเอาเศษเนาะ เพราะ1หารอะไรมันก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้วอะถูกต้องปะดังนั้นเศษมันเลยไม่ปรากฏเพราะเศษมีค่าเป็นศูนย์เสมอนะครับโอเคเนาะนี้เคลียร์นะ ดังนั้นตัวนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้จากข้อนี้ ก็เลยปริ้นออกมาว่าโอเค11 mod 1มีค่าเป็น0 0ก็เก็บไปที่ตัวแปร y มองภาพออกปะ ดังนั้นเวลาปริ้นในข้อนี้ครับของการปริ้นผลออกมาของตัวแปร y ก็เลยปริ้นออกมามีค่าเป็น0นะครับ ส่วนตัว x กับ n น่ะก็ default ในระบบของครั้งที่แล้ว ซึ่งเป็น 11 กับ 1 ปกติเนาะในการทำลักษณะของที่อาจารย์แสดงผลออกมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะของ assignment operator มองภาพออกปะในการกำหนดค่าให้ตัวแปรนั้นเป็นค่าอะไร นู่นนี่นั่นทั้งหมดก็คือ assignment operator นะครับในการใช้งานนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราสามารถ test ในการใช้งานได้ แต่ถ้าอาจารย์เปลี่ยน ค่าตัวแปร สมมติว่าอาจารย์ใส่บรรทัดเพิ่มเติมอีกอันหนึ่ง อาจารย์บอกเปลี่ยนค่าเลยกำหนดให้ n มีค่าเป็น 9ปุ๊บ และอาจารย์กด run ผล ผลลัพธ์ของ y ก็จะเปลี่ยนครับ เพราะว่าถ้าอาจารย์เปลี่ยนค่าตัวแปรเหมือนแบบไม่ใช้ตัวแปรเดิมต่อ เราเปลี่ยนค่าตัวแปรใหม่ ดังนั้นจากเดิมที่ตัวแปร n นะครับ มีค่าเป็น 1 อาจารย์เปลี่ยนให้เป็น 10 11 mod กับ 9 มองภาพออกปะ11 mod กับ 9 คือ 11 หารด้วย 9 หารเอาเศษ เศษที่ได้นะครับ ก็เขียนเป็น 11 mod 9 นะครับ 11 mod 9 นะครับ แล้วกด enter นะครับ ก็คือได้เป็น 2 นะครับ ก็คือเหลือเศษ2นั่นเองเนาะ เพราะว่า 919 ใช่ไหม919 11ลบ9คือเหลือเศษ 2 ตามปกติ ดังนั้นก็เหลือเศษ 2 ดังนั้นตัวเศษ 2 นะครับ ที่เราได้นะครับ ก็ไปโยนใส่ที่ตัวแปร y มองภาพปะ y นับปัจจุบันเราก็เลยกลายเป็น 2 ขึ้นมาทันที ถ้าอาจารย์เหมือนแบบอัปเกรดระหว่างทาง มองภาพออกปะคืออยู่ที่การเขียนโค้ดของเราเนาะในการใช้ ถ้าเราแบบเฮ้ยเราทำต่อไปเสร็จ เราปรากฏว่าระหว่างทางเราอยากจะเปลี่ยนค่าตัวแปรใหม่ ไม่อยากจะใช้ตัวแปรที่มันต่อจากระบบเดิม เราก็กำหนดค่าตัวแปรใหม่ ค่าตัวแปรเดิมในค่าใหม่เข้าไปได้และในการเขียน programming อะครับ เขาจะอ่านจากบนลงล่างเนาะ ดังนั้นเราสามารถใช้ตัวแปรเดิมและอัปเกรดค่าใหม่ โดยไม่ใช้ตัวแปรเก่าได้ไหม ได้ แล้วแต่โจทย์ แล้วแต่เราจะเขียนโปรแกรมกำหนด ดังนั้นอัปเดตสถานะค่า y ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นตัวเลข2แล้ว มองภาพออกปะนั้น y ณ ปัจจุบันตอนนี้จะ assign x n ใหม่ไง y ก็เลยกลายเป็น 2 ได้เนาะอันนี้ทุกคนมองภาพเห็นนะครับ โอเค เคลียร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในการ test ของตัวการทำงานแบบตัว assignment operator นะครับทำเสร็จก็เหมือนเดิมครับ กด save ได้เลยนะ save ในตัวถัดมาเราจะเรียกว่า assignment operator นะครับ save ปึ๊บนะครับ ไปดูที่ my project นะครับ my project โอเค เราก็เอาเนี่ยครับใส่เข้าไปที่ตัว operation ก็จะมีตัวนี้แล้วเป็นของ assignment operator